วันนี้มาปฏิบัติภารกิจสำคัญเช่นเคยครับ ก็คือมาซื้อกับข้าว วันนี้มาที่ห้างเซียร์รังสิต เป็นตลาดตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็สลับเอา kingsong ks สิบสี่ เอ็ม มา สำหรับเส้นทางตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะทางแคบ แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ค่อนข้างจะมีรถเยอะ ออกทางมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ต้องรอยกไม้กั้น ก็จะมีตลาดนัดขายเสื้อผ้าเครื่องประดับด้วยนะครับ ขากลับต้องขี่บนฟุตบาทครับ เพราะว่าช่องทางแคบ แล้วก็ วันนี้วันเสาร์ รถค่อนข้างเยอะ ก็จะมีบางช่วงที่เราลงถนนได้